โดยนายวิถวัลย์สุนทรขจิตครับรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปสพร้อมด้วยนายวิชัยชัยมงคลผู้อำนวยการปปสภาคห้านำกำลังผสมเจ้าหน้าที่ของปปสโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกครับรวมถึงฝ่ายปกครองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่สามหมู่บ้านในตำบลแม่ตื่นซึ่งก็ได้แก่บ้านทุ่งต้นงิ้วหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับบ้านขุนตื่นน้อยหมู่ที่หกและหย่อมบ้านปีพอหมู่ที่หกสามารถจับกุมผู้เสพได้ถึงสี่คนซึ่งมีการใช้วิธีเสพแบบรูปแบบใหม่คือใช้ฝิ่นเนี่ยนะครับไประบายน้ำแล้วก็ฉีดเข้าเส้นเลือดซึ่งจะใช้ฝิ่นจำนวนน้อยกว่าการสูบแต่ออกฤทธิ์ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าจากนั้นเดินทางนะครับเข้าไปตัดทำลายแปลงฝิ่นที่มีการลักลอบปลูกไว้ในหุบเขาท้ายหมู่บ้านรวมแล้วประมาณสองไร่เพราะว่ามีการปลูกฝิ่นหลายรุ่นหลายแปลงทีเดียวนะครับเมื่อตัดทำลายฝิ่นรุ่นแรกออกไปรุ่นสองรุ่นสามก็จะเกิดขึ้นใหม่ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติการตัดทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทางนี้ทางรองเลขาธิการปปสระบุว่าขณะนี้ทางสถาบันสำรวจและมีการติดตามปลูกพืชเสพติดนั้นก็มีการสำรวจพบแปลงปลูกฝิ่นในพื้นที่อำเภออมก๋อยประมาณ สี่ร้อยสาม แปลงเนื้อที่ สองร้อยยี่สิบหก ไร่แต่ก็ลดลงนะครับจากปีที่ผ่านมาซึ่งพบว่ามากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปลง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ไร่เพราะมีการตัดทำลายฝิ่นนอกฤดูกาลไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ก็มีการยึดเมล็ดพันธุ์ฝิ่นกว่า สามสิบ กิโลกรัมและมีการจับกุมประชาชนในพื้นที่ที่ลักลอบปลูกฝิ่นถึง เจ็ดสิบเก้า รายฉะนั้นหลังจากนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาการปลูกฝิ่นนะครับทางปปสก็มีการเปิดโครงการหมู่บ้านสีขาวปลอดฝิ่นอย่างยั่งยืนโดยค้นหาผู้เสพในหมู่บ้านออกมาบำบัดรักษาควบคู่กันไป